เหตุใดคุณจึงมาที่นี่ คุณกลัวตายไหม คุณพึงพอใจกับชีวิตหรือยัง นี่เป็นคำถามที่คุณจะได้เห็นบนปกเมนูของคาเฟ่ที่ชื่อว่า The Why Cafe ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันคำถามหนึ่งคำถามที่อยู่ด้านบนเมนูของคาเฟ่ที่เขียนไว้ว่า คุณกลัวตายไหม เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณแอนนะคะ ได้ถามคำถามกับคุณจรที่ลงมาคาเฟ่แห่งนี้ว่าคุณจรอะกลัวตายไหม และคุณแอนก็พูดว่า คนส่วนใหญ่กลัวตายนะ เพราะว่ามันเป็นความกลัวสามัญของมนุษย์ คุณจรก็เลยตอบคำถามแบบนี้ค่ะ คุณจรบอกว่าไม่รู้สิครับ ชีวิตมีอะไรให้ทำอีกตั้งมากมาย ผมเลยไม่อยากตายก่อนที่จะมีโอกาสได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ แต่ความตายก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดถึงทุกวันหรอกนะ คุณจรตอบ คุณแอนนะคะก็พูดต่อว่า คุณรู้ไหมว่าคนแบบไหนจะกลัวตาย และคุณแอนก็พูดขึ้นว่า คนที่ไม่เคยลงมือทำสิ่งที่เขาอยากทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของชีวิตเขา คนพวกนั้นเขาจะกลัวตาย และมีประโยคหนึ่งนะคะ ในคำตอบของคำถามข้อนี้ที่เราชอบมากๆ คุณแอนพูดต่อว่า เราจะไม่มีวันกลัวตาย และเราก็จะไม่กลัวการไม่มีโอกาสทำบางอย่าง ถ้าได้ทำไปแล้ว หรือกำลังทำมันอยู่ทุกวัน และนี่นะคะก็เป็นหนึ่งคำถามที่เราเอามายกตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ค่ะสำหรับเรานะคะก็เป็นหนังสือที่อ่านได้เพลินมากเลยนะคะ ก็เป็นอีกเล่มที่อยากแนะนำเพราะว่าอ่านสนุกมากแล้วก็ได้ข้อคิดที่ดีสุดๆนะคะ ยังไงก็ฝาก The Why Cafe นะคะ ลองไปอ่านกันดู วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย